สวัสดีครับ เรามาดูต้นพุทราจีน พุทราช็อกโกแลตกันนะครับ ที่เห็นนะครับคือต้นที่ใบแก่ไม่ว่าจะต้นใหญ่หรือต้นเล็ก แบบนี้ก็เรียกว่าใบแก่แล้วนะครับ เขาก็จะนิ่งแล้วก็เริ่มเหี่ยวเริ่ม แห้งแล้วก็ร่วงไปนะครับ ใช้เวลานานแบบนี้นะครับ เราก็ช่วยเขาในการตัดแต่งกิ่ง นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ ก็ เด็ดทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องไป สนใจนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไง เด็ดเลยทิ้งเลยนะครับ บิดทิ้งเลย ผมก็จะบิดทิ้งแบบนี้ ก็เหลือแค่นี้ อันนี้ก็ทิ้งไปครับ เหลือแค่นี้ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเขาก็จะแตก ตาอยู่ตรงนี้นะครับ แตกตาอยู่ตรงนี้ ขึ้นมาใหม่ นะครับ ก่อนเด็ดทิ้งเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ย ทางดินนะครับ ไปก่อนนะครับ ผมจะเน้นสูตรเสมอ ถ้ามีขี้งัวหมักก็ใส่ได้นะครับ ใส่ก่อน 1 อาทิตย์ ถ้าเป็น 2 อาทิตย์ได้ยิ่งดีนะครับบำรุงเขา นะครับ ผมจะใส่ทุกวันวันละ 3-5 เมล็ดบดใส่น้ำเท ผสมใส่น้ำแล้วเท นะครับ ก็ถ้าไม่มีเวลานะครับ ก็ 3 วันครั้ง 2 วันครั้งก็ได้นะครับ เขาก็จะสะสมอาหารไว้ในลำต้นทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเราเด็ดทิ้งแล้ว เขามีอาหารพร้อมที่จะออก ช่อใหม่นะครับ ก็ จะออกได้เร็วมากนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำให้เขาโตเร็วยิ่งขึ้น นะครับ ไม่ต้องรอเวลาให้ใบเขาแห้งใบเขาเหี่ยวลง นะครับ พอจากนั้นแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเด็ดใบทิ้งไปแล้ว1รอบ นะครับ เขาก็จะได้ต้นที่สวยงาม จากกิ่งเมื่อกี้นี้ นะครับ แบบนี้นะครับ เขาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือรอบ2สังเกตไหมครับ เขาเริ่มโตละจากแบบนี้นะครับ มาเป็นแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยก่อนที่จะเด็ด ยอดนะครับ ใส่วันนั้นเลยไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่มีใบแล้ว นะ ช่วงที่ไม่มีใบนะครับ ช่วงนี้นะครับ เขาสะสมอาหารมีอาหารอยู่ในลำต้นเขาแล้วเนี่ย เราใส่ปุ๋ยไปเขาก็จะทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีใบสังเคราะห์แสงไม่มีใบปรุงอาหาร นะครับ เพื่อไปเลี้ยงลำต้น นะครับ ต้นแบบไหนที่ยังไม่ควรเด็ดเรามาดูนะครับต้นแบบนี้นะครับ ยังเขียวอยู่แบบนี้ แล้วก็ถ้าแก่แล้วและมีใบเล็กๆแซมมาแบบนี้นะครับแสดงว่าเขากำลังจะเติบโตขึ้น นะครับเขา ใช้พลังงานในลำต้นเพื่อ ทำให้เกิดใบแล้วก็ใบใหญ่ขึ้น เราไม่ควรเด็ดทิ้งนะครับ ต้นเขาอาจจะตาย นะแบบนี้ไม่ควรเด็ดนะครับเด็ดได้ไหมเด็ดได้นะครับ ถ้าเขาไม่ตายก็เกิดใบใหม่ขึ้นมาปกติเหมือนเดิม นะครับถ้าจะเด็ดใบแบบนี้นะครับ ให้ใส่ปุ๋ยก่อน1อาทิตย์ นะครับบำรุงเขาให้เต็มที่เพื่อสะสมอาหารในลำต้นอีก นะ แล้วก็เด็ดก็ได้นะครับแต่ไม่ควรนะครับ แล้วก็แบบนี้ด้วยนะครับ ใบเขาเริ่มแก่ละแบบนี้มี แล้วก็มีช่อใหม่นะครับแบบนี้ช่อใหม่เกิดขึ้น อย่างนี้เราก็ไม่ควรเด็ดนะครับปล่อยเขาไปเลยนะครับเราก็ใส่ปุ๋ย ตามปกติของเราแล้วก็รดน้ำอย่าให้ขาด นะครับ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ